ตึ้ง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 ขอเชิญเข้าสู่เกมทศกัณฐ์สู่เกมทศกัณฐ์หน้าทอง นะครับ ผงล่าสุดนะครับที่จะเอาไว้เกมทศกัณฐ์หน้าทองแท้เนี่ย โอ้โหหงหน้าคือดีดี ดูก็ดูกันต่อนะครับนะครับหงกันในล่าสุดนะครับแทวาได้ห้าด้วยพระหันห้านะครับโอเคฮะแถวนาหน้าแถวามน่ายเลยจริงๆแถวายิชบัตได้ห้าหน้านะครับโอเค แต่การสุผงล่าสุดนะครับ ห้าข้อนี่ก็โอ้โหสุดยอดมากสรุปนะครับโอเคครับหน้าที่หนึ่งครับมาครับ ขอต่อค่ะขอต่อเลยนะครับ นะครับ เป็นนักแสดงค่ะนักแสดงนะครับ ที่เชียร์กำปังกับแพรวา เชียร์กก็กับไอ้ป้องหรือพี่ก้องหรือกับแพรวาเชียร์หรือก็พี่ป้อ ที่ก้องหรือคุณไอ้ ที่ฟอสและก็คุณก้องและพี่ชี่ด้วยครับขอต่อแล้วกันขอต่อ เป็นนักแสดงครับสาวมุงมุงค่ะออกว่า กกทรงสิทธิ์ค่ะกกทรงสิทธิ์นะครับแต่ในหน้าที่หนึ่งครับตึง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 ถูกนะครับ กกทรงสิทธิ์ก็สู่วงการนะครับจากรายกับในจับน้องรอที่หารอเธอมาเป็นร้องเพลงด้วยครับครับ กับวงล่าเด็กๆเขาคือสานุเวตี้ทางรบฮะสานุกัจจุนหันตตบห้าและดินที่กรายการดูไว้สินจินตูดินเป็นที่กรจากกุศิจรายการ The Voice สินจินตูจิน The Voice Kids The The Voice The Voice Junior ครับโอเคครับหน้าที่สองมาครับ ขอต่อค่ะขอต่อเลยเป็นนักร้องลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับตอบว่า ไผ่พงศธรค่ะไผ่พงศธรนะครับจะเป็นหน้าที่หนึ่งครับต่อเนื้อเลือดร้อยกระดอกครับ ตึงตึงแต่เป็นหน้าที่สองครับต่อเนื้อเลือดร้อยกระดอกครับ ตึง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 ถูกครับถูกครับตึงไผ่พงศธรไผ่พงศธรเนี่ย ไผ่พงศธรเสร็จก็สู่วงการแบบภาษารู้กับค่ายเจียงเกมิโกนะครับด้วยครับ หน้าที่สามมาครับ ขอต่อค่ะคุณข้อหนึ่งบอกว่า คุณเชื่อเวียก็ก๊อกก๊อกก๊อกค่ะก๊อกกันนะครับ จะเป็นหน้าที่สามนะครับเราเป็นหน้าที่สาม กันต่อเนื่องเรียบร้อยกันต่อครับตึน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 ทงกันนะครับ ก็ไปสองคนนะครับไป ไปเกมทศกัณฐ์หน้าทองแท้ ครับก๊อกยังเข้าสู่วงการนะครับโหดูคู่วัดเลยจริงจริงชื่อจริงๆเกมทศกัณฐ์นะครับ หัวใจสวายแล้ววิชี่ หน้าที่สี่ครับมาครับ เชียร์ไทวาทุกคนโอ้โหเชียร์กับคุณฟอนนะครับโอ้โหกล้องจริงจริงกล้อง นะครับบอกว่าทองครูหน้าที่สองหน้าที่สี่มาครับ ขอต่อครับขอต่อครับโขโยนค่ะขอโยน ไม่เอาไม่เอา คนนี้ก็เราใช่ก็เต้นเนี่ยโอ้โห นะครับ บอกว่าทองครูซค่ะทองอ๋อครับเป็นนักแสดงครับนักแสดงครับที่จะเป็นที่เป็นฝรั่งนะบอกว่า ทองแฮนนะกันทองแฮนส์ตั้งก่อนแล้วเรียบร้อยค่าถูกอยู่ตะกอนที่ยี่สามหน้านะคะจากคุณนิชี่กับคุณจากคุณแมทนะคะค่าถูกอยู่กับกอที่นี่ใส่ ค่าถูกอยู่กับกอที่นี่สามหน้านะครับคุณจาก ที่ทำได้กับคุณก้องนะครับที่จับองอื่นๆและก็ฟองหรือได้ห้าผิด วิชี่และก้องก็ได้มา คำตอบน้องคุณนะครับน้องแน่นอนแน่นอนร้อยกันนะครับตึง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 พริกครับโอ้ยโอ้ยทองให้เออของครูได้สองครูอ่ะทองครูสนะครับทองครูสนะครับ เรียกก่อนทองครูสนะครับโนดเล่นแล้วก็โลดเล่นด้วยครับ พอปอดีเที่ยต่อทองก็ดักทูดีครับเที่ยต่อทองเที่ยต่อทองครูสเนื้อต่อทองครูสนะครับนอกแล้วก็โนดเล่นนะครับไปที่บอสเทียนี่นะครับที่บอสดีดาวิทนะครับโอเค โอเคนะครับ เที่ยต่อทองเที่ยต่อคองคูสนะครับแล้วก็นอกเล่นนะครับเที่ยเด็กก็ดีที่บอสเดียรินะครับมารักปอบดอกเดินนะครับ ที่จำได้รับเอดูจริงๆครับสรุปตอนนี้นะครับที่ต่อทองคูสนะครับและก็โลดเล่นนะครับไปที่วอสเดียรินะครับที่ปรับรอเดอร์หรือรักทุงรักบุตรรักคนรักบุตรนะครับตอนแรกๆที่กลับมานะครับซีเคโลสองพันสี่และแจ้งเกิดได้เท่ากันปีสองเก้าฮักยืนเท่ากันได้สามร้อยห้าสิบสามล้านเหรียญสหรัฐสองล้านห้าสิบสี่ล้านนะครับ และก็ปีหกสี่นี้ไอหกห้าปัจจุบันนี้ก็เดือไอออกกันนำมาสองนะครับ อยู่ที่สามารถนะครับวิชีครับโอ้โหชนะแล้ว เอส อาร์ จี ห้าพันบาทมีหกหมื่นโอเค เอเทวาเทวาคือกว่า มาที่นะครับโอตาไอริสครับ โอ้โหย โอ้โหยพี่ป๊อกนะครับ พี่ก็ถูกยอดจริงๆแม่ที่สี่นะครับตอนตอนนับมิ้นนะครับได้มองแค่ว่าครับโอเค อืมนะครับเชียนไอแม่ที่สี่นะครับน้องแทวาน้องมองแล้วก็ ไอ ที่ปังปังหรือไอเชียนี่ก็ เล่นจอนะครับ หน้าที่หนึ่งครับมาครับ ขอครับหน้าที่หนึ่งครับครับ ขอต่อค่ะขอต่อที่ก็เป็นนักร้องค่ะนักแสดงออกว่ามัจจังเรามาค่ะ มันจันทร์มัจะเป็นหน้าที่หนึ่งนะครับต่อแล้วเนี่ยน้อยกระดอกครับตึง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 ได้เดือถูกครับตึง รอดและโมกับที่โฆษณาโอเคครับ หน้าที่สองมาครับเดินมาครับเดินเดินขอตาขอโยนครับขอโยน ทีมจาวานนี่มันน้องปันปันน้องกันปันหรือเปล่านะครับ ถูกไม่มาหยุดจะมาอยู่หน้านั้นด้านเดียวเลยมาครับ ขอต่อครับขอต่อเลยนะครับ ต่อว่า นิลลี่ครับนิลลี่เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่หนึ่งครับห้าถูกห้าถูกคุณตองคณาห้าถูกตองคณาห้าถูกอยู่กับก็ที่หนึ่งหน้าหน้าเดียวบอกคุณเทวาและคุณหนองคณามั่งถ้าถูกคุณตะปังกันได้มา ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่หนึ่งครับเราจะเป็นเราได้ที่ร้อยกระดอกครับ ตึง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 ได้เลยถูกครับตึงดีๆเลยของหานางบริษัทลาสโคนะครับบริษัทลาสโคเกเกตินที่ก็จากบริษัทลาสเอเตที่ก็เช่นสารนุงสารเนฮะตะกุงฮะตะกริงบาตะกริงที่ก็กับเซราหอยเกียรติสามุงหน้านะครับผู้หานางบริษัทลาสหกหกหกนะครับจากบริษัทลาสหกหกก็เป็นผู้หานามผู้กระดิกผู้หานาที่จินจากบริษัทต่างๆและคู่หานาและบริษัทและทีนานที่นาคู่หานั้นและทีนานั้นก็เป็นได้และทีนาคู่หานั้นก็เป็นบริษัทลัสหกหกหกนะครับที่จะคู่หาและคู่หานานาคู่หา คู่หานานานาบริษัทลัสหกหกหกนะครับ เราดูตอนนี้วิชิตน้องน้องนาน้ำโอ้โห สุดยอดมากจริงๆฉันเตรียมทศกัณฐ์หน้าทองครับร้านโฆษณาบอกว่า หลังพีชีกับป้องหรือเปล่าครับดูกันต่อนะครับถ้าสักครู่เดียวก็ว่ายีซี่กับแพรวาสูงสุดนะครับจากเกมทศกัณฐ์เกมทศกัณฐ์